นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวว่าอิสราเอลจะต้องคงกำลังทหารเอาไว้บริเวณพรมแดนของกาซากับอียิปต์นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มฮามาสกลับมารวบรวมอาวุธได้อีกนะครับ คำปฏิเสธของผู้นำอิสราเอลมีขึ้นหลังจากสหรัฐเรียกร้องให้อิสราเอลถอนทหารบางส่วนออกจากบริเวณดังกล่าว ซึ่งเรียกว่าระเบียงฟิลาเดลฟีซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ติดพรมแดนอียิปต์ ก่อนหน้านี้เมื่อวันจันทร์สื่อของอิสราเอลรายงานว่าเดวิดบาเนียผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองมอสซาดของอิสราเอลกล่าวกับคนกลางในการเจรจากับกลุ่มฮามาสที่จัดขึ้นที่กาตาร์ว่าอิสราเอลเตรียมจะถอนทหารทั้งหมดออกจากพื้นที่นี้ตามแผนที่ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนได้เสนอไว้ ซึ่งเป็นไปตามกระบวนการขั้นที่สองของข้อตกลงปล่อยตัวประกันนะครับ อย่างไรก็ตามเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมานายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูยืนยันว่าตนปฏิเสธการถอนทหาร อ้างอิงจากแหล่งข่าวใกล้ชิดการเจรจาที่เผยกับสื่อหนังสือพิมพ์ฮาเรส โดยเนทันยาฮูกล่าวอ้างถึงการถอนทหารอิสราเอลจากบริเวณนั้นเมื่อปี สองพันสี่ ว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่เขาบอกว่าหลังจากเราถอนกำลังออกจากระเบียงฟิลาเดลฟีอาวุธจำนวนมากถูกส่งเข้าไป อิหร่านดำเนินการตามแผนเปลี่ยนกาซาเป็นฐานบัญชาการ การก่อการร้ายที่เป็นอันตรายต่อชุมชนในบริเวณนั้น รวมทั้งกรุงเทลอาวีฟ นครเยรูซาเล็ม เมืองเบียเชวา และทั่วประเทศอิสราเอล ผู้นำอิสราเอลยืนยันด้วยว่าเป้าหมายสามประการของอิสราเอลยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ คือการทำลายกลุ่มฮามาสและเครือข่ายทั้งหมดในกาซาการปลดปล่อยตัวประกันทุกคน และการรับประกันว่ากาซาจะไม่เป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอลอีกในอนาคต ซึ่งการจะเดินหน้าตามเป้าหมายเหล่านี้ได้ทหารอิสราเอลจะต้องควบคุมระเบียงฟิลาเดลฟีต่อไปในอนาคตอันใกล้ แม้นั่นหมายความว่าจะไม่มีข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มฮามาสเกิดขึ้นก็ตาม และในวันพุธนะครับกองทัพอิสราเอลเปิดเผยภาพอุโมงค์ในกาซาที่ซึ่งพบศพของตัวประกันหกคนที่ถูกสังหารโดยกลุ่มฮามาสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา การเสียชีวิตของตัวประกันนำไปสู่การประท้วงใหญ่ในอิสราเอลนะครับซึ่งมีประชาชนเข้าร่วมหลายแสนคนเพื่อเรียกร้องให้เนทันยาฮูยอมรับข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มฮามาสที่จะนำไปสู่การปล่อยตัวประกันที่เหลือทั้งหมดขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลประกาศในวันพุธว่าได้โจมตีใส่เป้าหมายกลุ่มติดอาวุธเฮสบอลลาในเลบานอนหลังจากที่มีจรวดหลายสิบลูกถูกยิงใส่อิสราเอลซึ่งทางกองทัพอิสราเอลยืนยันว่าสามารถสกัดไว้ได้หกสิบห้าลูกนะครับการต่อสู้บริเวณพรมแดนอิสราเอลกับเลบานอนทำให้เกิดความกังวลยิ่งขึ้นว่าความขัดแย้งครั้งนี้จะยิ่งลุกลามไปยังพื้นที่ส่วนอื่นๆในตะวันออกกลางนะครับคุณนพรัตน์